สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าศรีก็ได้นำเมนูน้ำพริกผักสดมาให้พี่น้องได้ชมกันนะคะ มาพาเพื่อนๆกินกันค่ะ มีถั่วพู มีแตงกวา มีมะเขือม่วงนะคะ ถั่วพูนี่เป็นผักสดที่เก็บมาจากสวนใหม่ๆ แตงกวาก็เหมือนกันค่ะ อันนี้มะเขือม่วงเนี่ยมะเขือม่วงจะซื้อค่ะ ซื้อเอา แล้วก็มะเขือลาย มะเขืออะไรไม่รู้อะไข่เต่าหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ อันนี้ซื้อค่ะมะเขือซื้อ แต่ว่าแตงกวากับถั่วพูเนี่ยเก็บมาจากสวนใหม่ๆ กินกับน้ำพริกกะปินะคะ นี่คือน้ำพริกกะปิตำกันเองนะคะ วันนี้มางานบวชค่ะ น้ำพริกกะปิตำกันเองอร่อยมาก จะออกรสเผ็ดนิดนึง แต่กินกับข้าว ผักสด แล้วก็จะมีผัดผัดผักบุ้งนะคะ ผัดผักบุ้งกับน้ำมันหอยเนี่ย กินแล้วอร่อยมากค่ะเพื่อนๆจ๋า ผักบุ้ง น้ำมันหอย มะเขือ ผักสด น้ำพริกค่ะ